ครับกาสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ 13 กันยายน พศ 2567 กาสวัสดี FC ทุกท่านและกาสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เกียรติเข้ามารับชมคลิปและอุดหนุนทางช่องเฮาโดยดีตลอดมาครับ ช่อง Ucพระโคซิ่ง101ครับ สำหรับเช้านี้ก็มีงัวมาแบ่งปันพี่น้องอีกเช่นเดิมครับพี่น้องครับก่อนอื่นก็ต้องขอนำเรียน พ่อแม่พี่น้องว่าเป็นงัวส่งฟรี200 กิโลเมตรแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางโดยบ่ต้องมัดจำก่อนใดๆทั้งสิ้นนะครับ งัวที่เห็นยืนอยู่นี่ ผมประกันตำหนิให้นะครับพี่น้องครับขาทกขาถอน มดลูกออกสวงสุดครับพี่น้องครับตัวใดมีตำหนิผมก็สิบอก มีตำหนิไปในคลิปเลยครับพี่น้องครับบ่มีปิดบ่มีบังครับพี่น้องครับ เราเป็นงัวดีบ่เป็นงัวเสียนะครับพี่น้องครับสามารถเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์ได้อีกยาวไกลครับพี่น้องครับ นอกเหนือจาก200 กิโลเมตร ที่ผมส่งให้ฟรีแล้ว ถ้าพ่อแม่พี่น้องอยู่พื้นที่ห่างไกลอยากได้ก็โทรมาพูดคุยกับผมครับถ้ามันไกลกันบ่น่าเกลียด เดี๋ยวผมจะส่งฟรีให้ครับแต่ว่าถ้ามันไกลกันน่าเกลียดก็ต้องมี ค่ารถค่าส่วนต่างเพิ่มนะครับเพราะว่าเฮาบ่ได้ขายแพงอย่างมากมายครับพี่น้องครับ บ่ว่าหลายใหญ่ห้างครับ มีทั้งราคายกราคาแยกนะครับพี่น้องครับต้นคลิปก็สิเป็นราคายกท้ายคลิปก็สิเป็นราคาแยกนะครับมีงัวทั้งหมด3ชุด มาเมืองชุดที่1ก่อนครับประกอบด้วยงัวจังไหนเนี่ยครับชุดที่1นี่ เป็นแม่สาวเล่ อายุ13 เดือนนะครับพี่น้องครับส่วนสูงก็120แน่นี่ครับพี่น้องครับนี่ครับแม่สาว นี่ครับเลือดเล่สูงเลยครับพี่น้องครับปากชมพู่เล็บชมพู่เลยครับพี่น้องครับได้เงาครับ นี่ครับเห็นเมืองชัดๆครับพี่น้องครับปลูกลามได้บ่ดื้อเลยครับ นี่ครับ ซาโลเล่สิออกประมาณนี้ครับพี่น้องครับ ผู้ใดหาแม่พันธุ์สายเนื้อครับ พร้อมกับแม่สาวอายุ8 เดือน ลูกผสมบามันโตขาวครับ นี่ครับพี่น้องครับ โตขาวเลยครับ เดี๋ยวผมยางไปเมืองน้ำบุญครับ ง้อบริผูกกับธรรมดาครับพี่น้องครับมันเกิดจังสี่ครับ นี่ครับตัวขาวนะครับอย่าสับสนนะครับพี่น้องครับ นี่ครับเรากำลังไปหาครูเราอยู่ครับ นี่ครับ2 ตัวอยู่นี่ครับพี่น้องครับ เอาไป 13,000 บาทพ่อครับพี่น้องครับเด็กงัวแม่พันธุ์2 ตัวได้ครับพี่น้องครับ ท่านใดสนใจก็โทรมา 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ นี่ครับชุดที่1ผ่านไปครับ ชุดที่2เป็นแม่ลูกผู้ลูกบ่เกินตัวที่3นะครับแต่ว่าแม่ได้อ้างได้ลูกหมูก็ยังสดๆอยู่ครับพี่น้องครับแม่รุ่นท้องลูกไส้อยู่5 เดือนนี่โตกินอาหารอยู่นี่ครับพี่น้องครับ แม่โบดครบเครื่องนะครับแม่125บวก ลูกไส้ก็สิเม็ด10เคียงๆนี่แหละครับพี่น้องครับ นี่ครับแม่เครื่องดำแม่ได้โบสนะครับ แม่ยังหนังดีนะครับพี่น้องครับเป็นง่วงหูจับใบได้ นี่ครับ แม่หนังดีหนังมาเสาครับพี่น้องครับนี่ครับ ถ้าง่วงดึงหนังขึ้นยังสี่นี่ซื้อแม่โค้งกับพ่อซื้อครับพี่น้องครับก็ที่ว่าไปคุ้นได้แล้วเป็นแม่พันธุ์อีกได้ถ้าหนังติดกระดูกกันซื้อมากเลยกับผู้อ้วนครับพี่น้องครับอันนี้ก็แนะนำนะครับ เมื่อเว้าดีใส่ง่วเจ้าของครับพี่น้องครับแนะนำพ่อแม่พี่น้องเป็นซื้อหมองอื่นก็ได้ครับ นี่ครับเมืองชัดๆครับ14,000 บาทนะครับชุดที่2โคมนี่ครับพี่น้องครับ ชุดที่2,000ไปบัดนี้เมืองชุดที่3ครับ เป็น แม่ลูกผู้ลูกแฝดนะครับพี่น้องครับแฝดคนละฝาครับ ก็สิว่าแฝดเนี่ยแล้วหนึ่งงัวคอกเดียวกันหรอกอะ มากินนมกันไหมครับพี่น้องครับตัวแดงลูกผสมบามันแล้วสิติดแม่นี่แล้วก็กินนมแม่นี่ครับ นี่ครับแฝดคนละฝาแม่ลูกผู้ลูกตัวที่2ลูกไส้อายุ4-5 เดือนแม่รุ่นทองเช่นกันแม่130 บวกลบ2ครับ นี่ครับ ที่ว่าแมวหูของน้ำบักจักขางหนึงนะครับ ไม่มีบังไม่มีหมงเมียครับมีตำหนิหมองใดก็บอกไปเลยครับเพื่อสิได้บ่มีปัญหากันแต่ว่าเลี้ยง หูของน้ำบักจัก แว่งกันตัดออกไปได้นะครับเพราะว่าเฮาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์ครับพี่น้องครับ บ่ได้ซีเรียสดอกแม่นพ่อค้าเขาไปเมืองเขาบ่ได้ตีว่าหูแบงเขาตีแต่ว่ามันอ้วนมันจอยครับพี่น้องครับ สำหรับแม่ลูกแฝดนี่ครับพี่น้องครับลูกบุญธรรมนี่ครับ ได้ซื้อ3อาจสิได้4นะครับพี่น้องครับ นี่ครับเอาไป19,000 บาทครับพี่น้องครับ19,000 บาท เนี่ยได้สามตัวเนี่ยครับรุ่น4ในท้องนะครับพี่น้องครับ บัดนี้กรณีพ่อแม่พี่น้องยกชุดที่1ชุดที่2ชุดที่3ใส่กันงวดทั้งหมด7โตฟังตามนะครับพี่น้องครับเอาไป40,000 บาทเพียงพอครับนี่ครับตัดออกให้เลยครับ ตัดออกให้ลดลงไป บักหลายบาทแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับเอาไป40,000 บาทเพียงพอ สนใจชุดใด กันเน้นเป็นทั้งโทรศัพท์เลยครับเพราะว่าคอมเมนต์มามันก็ สื่อสารกันสื่อว่าสิหูเรียงครับพี่น้องครับก็มี FC คอมเมนต์มาถามอยู่ว่ายังบ่ก็ยังอยู่ครับพี่น้องครับก็ราคาท่านได้ตรงกับท่านได้ขายครับถ้าต่ำก็40,000นี่ ผมผู้บอกอยู่นี่ก็สิเลี้ยงไว้ก่อนครับพี่น้องครับรองัวมันแพงกันผมยังสิขายครับเพราะว่าขายไปก็เสียดายงัวครับขายไปแล้วมันหาซื้ออีกบ่ได้พี่น้องครับ บอกเลยว่ามันหาซื้ออีกบ่ได้ไปหาซื้อน้ำบานไม่ได้สิด่าหัวครับพี่น้องครับ นอกเหนือเขาสิซื้อหลายโตอีหลีครับน้ำบานเมากันออกมาอีหลีมันยังสิได้เด้อครับพี่น้องครับบ่แม่นว่าสิไปซื้อเขาได้ง่ายๆนะครับ ไปซื้อเขาเถื่อนนี่หาพ้องออกกับบ่ทันครับเขาไล่หนีเลยครับ ผู้เคยไปซื้อผู้เป็นพ่อค้า ก็สิฮู้จักดีครับ ว่าซื้องัวน้ำบานมันซื้อยากครับซื้อยากมองว่า คนเลี้ยงเพิ่นก็อยากได้หลายครับก็ต่างคนต่างเห็นใจกันครับพี่น้องครับ เฮาก็ไปซื้อเพิ่นก็บ่แม่นว่าสิไปกดไปชี้เพิ่นครับให้ราคากลางๆเพิ่นครับพี่น้องครับเพิ่นพอใจขายให้เราจังได้ซื้อมาเด้อครับซื้อมาแบ่งปันพี่น้อง ในราคา ที่บ่แพงเราก็เป็นงัวส่งฟรีพร้อมครับ กฎกติกาทั้งคอกนี่ ก็ยังนำเรียนไปทุกๆคลิปครับพี่น้องครับอย่าโทษเด่นโทษตัวโทษต้มกัน อย่าโทษความสะใจเด็ดขาดครับพี่น้องครับให้เห็นใจทางช่องของเขานำครับช่องเขานี่บ่ได้เรียกเก็บมัดจำก่อนใดๆทั้งสิ้นจักบาทครับพี่น้องครับงวดไปหอดบ้านหอดซองถึงมือ FC โดยปลอดภัยลงรถแล้วนั่งกินข้าวนำกันพูดคุยกันก็ต้องนำเงินจ่ายกันครับพี่น้องครับ FC ที่เคยซื้อนำเฮาประจำก็สิฮู้จักครับพี่น้องครับ นี่ครับ ตรงปกบ่จกตาแน่นอนครับหล่อราคาบ่แพงแน่นอนกล้าท้ากล้าการันตีเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับฝากไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ